ที่บอกว่าเป็นคนที่สามารถเข้านอกออกในสภาได้นั้น ก็ต้องดูกันว่าเพชรหรือชลกฤตเป็นใคร
ค่ะ
ไปดูกันชลกฤตเป็นใคร
เขาให้โปรไฟล์เขาผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะว่าเป็นอดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เป็นอดีต เป็นอดีตผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำงาน แล้วก็เป็นอดีตเลขานุการประจำกรรมาธิการการเงินการคลังในสภาผู้แทนราษฎร เป็นอดีตผู้ช่วยดำเนินงานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ก็ตำแหน่งอยู่ในแวดวงสภานักการเมืองค่ะพี่ดนัย
น่าตั้งข้อสังเกตนะ ชลกฤตหรือเพชร กรรมการและเลขานุการมูลนิธิเป็นหนึ่ง จะว่ากันไปแล้วเป็นบุคคลที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในแวดวงทางการเมือง อยู่ในทีมที่ปรึกษาอยู่ในทีมคณะทำงานอยู่ในทีมคณะผู้ติดตามนักการเมือง
เป็นผู้ช่วยอืม
เยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ชำนาญการประจำตัวสส
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอดีตเลขานุการประจำกรรมาธิการโอ้เยอะแยะไปหมด
หลายชุดนะ ทั้งท่องเที่ยวทั้งการเงินการคลังอืม
เยอะกันไปหมดคำถามก็คือชลกฤตเนี่ย เล่นอยู่กับนักการเมืองสายไหน
อ่า พรรคไหนสายไหนขั้วไหนกลุ่มไหนใช่ไหม
น่าสนใจนะน่าสนใจนะ
พรรคไหนอ่ะอืม
เรารู้ background ของต้นอ้อเริ่มจากเอเชียอัปเดตนิวส์ช่องเสื้อแดง
ใช่ค่ะ จากสื่อมวลชน
ช่องเสื้อแดง
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้น
เคยอยู่กับตู่เต้นมาก่อน
ค่ะ
ดังนั้นความสัมพันธ์กับนักการเมืองสายสายเพื่อไทยสายเสื้อแดงมันมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วล่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงไปกลุ่มอื่นๆได้ อืม
การมาแตะมือกับเพชรหรือชลกฤตศาสตราคมซึ่งมีประวัติยาวเหยียดในแวดวงสภาอย่างที่เราอ่านให้ฟังกันไปแล้วนั้นนะครับ
ค่ะ
มันก็น่าสนใจว่าชลกฤตเนี่ย ไปแตะมือไปเดินตามนักการเมืองสายไหนพรรคไหนสีไหนน่าสนใจ
อืม
ก็น่าสนใจดูกันไปเรื่อยๆนะครับนะครับ
ค่ะ